ตรงนั้นแหละ แน่
มีรถมาอีกว่ะ ตาย <laughs> ไอ้เหี้ย มันอยู่ตรงไหนวะ
เนินรถ เขาหน้า นักมักไอ้ปู เบอร์หนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยข้างหลังก็ยิงมา
ระวังระวัง
โอ้โหรถ แม็กรถข้างหลังเราไอ้เหี้ย แม็กไอ้เหี้ย
Watch out!
โอ้ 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 ใครมันยิงวะ
วง เออ กูลง
และเบอร์หนึ่งมันทำอะไรของมันอ่ะ บั๊กเหรอ
กูว่าฝั่งกันมา
ชุดกันระเบิดดีกว่า มาแล้วไอ้เหี้ย
มากู
Marked a location.
ตรงไหนวะ
เดิน โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย
เหี้ยไหลอย่างเดียวเลย
เหี้ย
มึงอยากโดนใช่ไหม ได้
Firing sounds detected.
คุ้มกันกูด้วย
โอ้ไม่ตาย
You're being attacked.
อะไร
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยกูโดน โอ้ไอ้สไตล์ โอ้เฮีย
ได้นะ ได้
ไอ้เฮีย เนี่ยเหรอยิงมืออะ
เออดูเมื่อกี้นะ
ไอสัตว์ บอกเบอร์หนึ่งดิเล่นไอ้ดับเปล่าไอ้เหี้ยศพกูมีอ่ะ
ของต้องไป บางข้อเยอะในหลักเลย โอ้แม่ง เก็บตกนะครับ
ศพกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งคิวไว้กี่ตัว8เหรอ คนทั้งนั้น
ไม่รู้
ตายเหี้ย เอาแล้ว นาตรงรถอะไอ้เหี้ย บอกเพื่อนไป
นะ
เออ บอกเพื่อนเอาเอดับกูไปใช้ดิ
เพื่อน เพื่อนมีโดนปะ
ใช่ปะ โดนเรียก
มีโดนเรียกอาวุธปะ
ไม่มี
มีเปล่า
มียากดดันเพื่อนดิ โอ้ไอ้เหี้ยเอ
โอ้โหแตก้
ย
เอาหัว
เข้าหัวซะด้วย
มานอน
มันนอนไอ้เหี้ย
ตัวที่
Welcome to PUBG Mobile.
จบเลย
กูเปิดโหมดอีสปอร์ตด้วยแม่งประเด็น ทำไมมันรู้สึกลื่นกว่าเดิมกูหรือกูคิดไปเอง กูอยากบีบมากเลยนะสิวอะ รำคาญสิวไม่ใช่หรอก
อย่าพูดเลย อย่าพูด เยอะ
We will be taking off soon. Be prepared.
ปีเตอร์แพน อ้าวสวัสดีปีเตอร์
คือเราจะ
ที่ประจำเราเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยไอ คนที่ คุณไม่ ไอคนที่
เครื่องบินในควาย
นั่นแหละ เครื่องบิน
ต้องให้กูด่ามั้ง
เหมือนไอคนตายที่เราเล่นกันนะไอเบิร์น
ต้องให้กูด่าทุกคลิปมึงนี่
เฮ้ยมัน ลงรถ เลย
เอา ไปเลย ยิงให้ละ
ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไร ยังอยู่ที่อะไรกูได้ยินแค่ตัวเดียว
ไม่มีปืนเลยวะ
<laughs> มึงสงสัยมึงอยากได้อีกข้างหนึ่งใช่ไหมแม็ก ฮะ มึงหัดฟังเสียงบ้างดิ กูบอกคนเดียวก็คนเดียวเชื่อกูดิ ไม่งั้นวันหนึ่งคงบอกไม่ให้กูไปหาปืนยิงมันหรอก ถ้าสองตัวว่าไปอย่างกูไม่ไปหรอกจริงกูไปหาที่แอบก่อนนะ แต่ถ้ามีล่ะ
I got supplies.
มีสองตัวอย่างเงี้ย โอ้วิ่งไม่ทันแล้วล่ะจังหวะนั้นอะโดนยิงก่อนแพ้ ทำไมมีเกาะสามแล้วยังไงแม็ก
มีแค่กด เดี๋ยวไอ้แม็ก
<laughs> ขอเกาะสามแล้วกัน <laughs> ทุกแบบกูกับไอ้แม็กจะได้เข่าเดียวสักพักไอ้ไม่ก็ไอ้หนึ่งไม่ไอ้ไม่หนึ่งก็ไอ้ปูจะได้เข่าต่อจากพวกกูมั้งเนี่ยเชื้อ อะไรอ่ะดีพีกันเหรอ
ไปต่อ
ไปที่ชอบที่ชอบ
น้ำตก มีคน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ของกินไอ้สัตว์
คนซะด้วย
จะขับรถทำไมอ่ะ ได้ยินเสียงอ่ะเสียงอยู่ตรงข้ามนะหนึ่ง ไอ้เหี้ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งหาสโคปเร็วทุกคน
เจอละ
เสร็จแล้วมึงก็บอกดี ไม่ใช่มึงยิงอยู่คนเดียว มาเป็นทีมหรือเปล่า
Marked a location.
หรือมึงอยากได้เข่าเพิ่ม
มันยิงกับ ทางซ้ายมันยิงมา โอ้สอง
พอเจอละ
ยิงโป๊ ก้อนหิน
Marked a location.
ก้อนหินนะ
มีอีกนะ มีอีกตีหนึ่ง
หมดตีแล้ว
มีอีกตีหนึ่ง
มาสอง
แต่ที่เห็นยิงกันนั้น หายไปไหน เหรอ
มีปืนอะไร เปลี่ยนจาก UMP เอาอยู่
มีสไนให้ฉันหรือเปล่า กูมีแล้วนะ ฮึ เฮ้ย อ๋อบอทไอ้เหี้ย บอทหรือคนวะ
บอก
เออโดน สงสัยอร่อยน่าดูเลยบิ๊กฟุต
ซีฟู้ด
กูว่ามีอ่ะ ปัจจุบันอะ กูยังใช้อยู่เลย
ทำไม ปูมีปลาร้า
ให้ปูนไป
ได้
ไอ้เหี้ยเบริลคูณหก
รู้ว่ากูเปลี่ยนไปกู
วิ่งเร็ว เหมือนมีตัวมาอีกว่ะ หน้ากูเลยอะ ไม่หยุดว่ะ อ๋อ บอท
คูณหก คูณหก คูณที่
ไอ้เหี้ยคูณหกอีกแล้ว
Watch out!
ไม่เก็บ
ไม่กูเต็มแล้วของกูเต็มแล้ว เอาไปสักคนดิ ไอ้เหี้ยคูณหกครบคนแล้วเนี่ย ขาดอีกคนนึงมั้งคูณหกอ่ะ
เรียบร้อย
เหรอได้สี่คนเลยเหรอ
ไอหนึ่งอยู่ที่ไอหนึ่ง ของกูยังไม่ได้
ไอ้ปูนนั่นนึง ไอ้ปูนได้ยังได้แล้ว
คูณหกนะ
กูมีแล้ว
กูอ่ะ
อะไร
ยังไม่ได้
ไอ้หนึ่งหยิบไปแล้วมั้ง
ทำไม
ศพเมื่อกี้อะนะมาร์กอะนะ
มีสีอะไร
ก็บอกแล้วว่าอยู่ที่หนึ่งมึงไม่ฟังกูอ่ะมึงเพิ่มเข่าอีกไหมแม็ก เหมือนกูเนี่ยกูสามแล้วเนี่ย
ในบ้านกระท่อม
Marked a location.
โอ้ดีจากควายเลย
อุ้ย เหี้ย มา
โอ้ยหนึ่งโดน AW เหรอ
เออ แต่
ไปพวกมึงถอยมาดีกว่ามันประชิดละ
มาใกล้แล้ว บ้านเห็ดบ้านเห็ด
มีคนอ้อมปะวะ ยังไงมึงอะ
Watch out!
บ้านเห็นน็อกชั้นล่าง โอ้ย โอ้ยมีคนอ้อมไอ้เหี้ย
โอ้กิริโซนอน
Marked a location.
เหี้ยเอ้ย
Marked a location.
ชุบกูคนหนึ่งดิ โอ้ยเมกอะ
ตาย
โอ้ยเมกได้ปะ
ตายแล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องชุบกูแล้ว สัตว์
เหี้ยตายแน่ว่ะชุบปุ๊บตายปั๊บ
มันนอน ไปแล้วน่ะ มาแล้ว มีคนมา
โอ้ จริงว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งวงบีบนะมึง เหี้ยยากูไม่มีละถ้าน็อกรับนี้ไม่ต้องชุบกูแล้วนะ
สองคน
เฮ้ยระเบิด
ยิง
ระเบิดใคร อ่ะฉีกตาม มันอยู่ไหนวะ โอ้ย
ก้อนหิน เฮ้ย มาแล้ว ด้านล่างอ่ะ เออ
โอ้ย ไปตรงกูหิน หลังหินกีริโซด ซ้ำได้ปะ
หน้า
อืม ได้กินไก่สักที เวน กูเอมไง ยิงโดนหัวตลอด
เหี้ยมันไม่มีกูอ่ะ
ก็บอกแล้วมึงเป็นแท้งไง
มา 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 มาสอง
ฮะ อะไร
ไอ้เหี้ย ดูตา
ไปแล้ว
แดงปะ
แดงเหี้ยไม่ได้ดีแดง ก็ใช่อ่ะช่วยใครล่ะ
เชื่อกู
ช่วยแม็กเสร็จแล้วแม่งกูว่าน็อกต่อ เอากูว่ายิงมันน็อกอ่ะ ไปเลยใช่ป่ะ ได้ triple S แล้วภูมิใจว่ะเหี้ย นานๆ